갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야 기.
สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้าธงชัยปรีชาวันนี้มาแจ้งกูเอ่อข่าวกับคณะผู้นำเจ้าเนาะธงชัยปรีชาเพชรเมืองลาวนี่กำลังวางแผนแล้วก็กำลังเขียน เอ่อโครงสร้างเรื่องเว็บไซต์ต่างๆเนาะแล้วก็จะมีระบบออนไลน์ เพราะว่า ระบบ บี พี อาร์ ซี System เนี่ยก็คือทั้งออฟไลน์ของเราเนี่ยถือว่าอลังการแหละถือว่า เขาจะยิ่งใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับต้นๆพุ่นแหละของระบบการขับเคลื่อนของธุรกิจเครือข่ายในอนาคตเนาะฉะนั้นเมื่อออฟไลน์ของเราสมบูรณ์แล้วในที่นี้ก็คือ เฮากำลังมาเฮ็ด ระบบออนไลน์ ซึ่งเฮาเขียนระบบหลักสูตรเป็นออนไลน์สำหรับบุคคลที่อยู่ไกลแต่อยากเข้าสู่ระบบการขับเคลื่อนทีมอัจฉริยะหรือว่าระบบบ่สะดวกมาหรือมาบ่ทันได้มาได้บางครั้งคราวประมาณนี้เฮาสิสามารถเรียนได้ทางใดและสามารถเข้าสู่กลุ่มเดียวกันกับระบบได้จังใดซึ่งพวกเฮา กำลังเขียนแล้วก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ในเดือนนี้เนาะตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนในการลองใส่ระบบต่างๆเนาะทุกท่านสิได้ เอ่อเรียน เอส หนึ่ง เรียนอ่าแบบ individual คือแบบตัวต่อตัว หรือแบบห้าคนแบบสิบคนแบบห้าสิบคนแบบร้อยคนขึ้นไปจังซี่เฮามีระบบการสอนผ่านออนไลน์แบบเห็นหน้ากันนำแล้วก็แบบบ่เห็นหน้ากันนำแต่ว่าเป็นแบบ real time เลยท่านสิได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็สิได้เข้าใจตรงนี้สามารถเอาคนใหม่เข้ามาร่วมนำเมื่อท่านลงไปขายสินค้าแนะนำผู้มุ่งหวังต่างๆเนาะมีลูกค้าเกิดขึ้นท่านสามารถสร้างกลุ่มลูกค้าของท่านขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วพวกเราจะสอนวิชาให้โดยที่ท่าน เพียงแต่เป็นผู้ observation คือผู้ติดตามดูแลเฉยๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ท่านเตรียม ระบบของท่านไว้ทั้งหมดเลยทีนี้ทั้งระบบออฟไลน์ต่างๆต่างๆถือว่าได้เข้าใจและลึกซึ้งหลายๆด้านมาแล้วจากนี้ไปก็คือเฮาสิซอยท่านทางด้านออนไลน์เป็นหยังคือต้องใช้ออนไลน์นำเพราะว่า คนเฮาหลาย พอคนเฮาหลายแล้วเป็นร้อยเป็นพันจังซี่เฮาก็บ่สามารถที่จะไปช่วยเหลือทุกท่านแบบทั่วถึงแบบ ตัวต่อตัวหรือว่าลงพื้นที่นำต่างๆเฮาเลยจำเป็นต้องใช้ระบบออนไลน์ในการช่วยเหลือท่านฉะนั้นในการใช้ระบบออนไลน์ต่างๆเฮาก็สิมีการประชุมผู้นำเพื่อสอนการนำใช้ต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นการใช้เว็บไซต์การใช้ระบบการติดต่อระบบลิงก์หากันระบบช่วยเหลือกันทางด้านตรงนี้เฮาก็ให้ความรู้ด้านตรงนี้แล้วก็เห็นว่าผู้นำหลายๆท่านก็เริ่มเข้าใจเพื่อจะวางแผนในการช่วยงานกันข้าพเจ้าช่วยอีกแบบนึงทุกท่านช่วยกันอีกแบบนึงเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มของท่านกับทีมของท่านเพราะว่า ธุรกิจเครือข่ายนี้เนาะเรียกว่าทุกๆบริษัทนี่ดีหมดเลยแตกต่างที่ว่าแผนส่งการตลาดหรือว่าแผนการให้รายได้ ໃຫ້ແກ່ທ່ານກັบบริษัทนั้นมีความแตกต่างกันในแต่ละบริษัทตามนโยบายของเพิ่นเนาะและสินค้าในการนำเสนอการขายนั้นก็มีความแตกต่างกันฉะนั้นทุกอย่างเฮาเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายบริษัทใดก็ตามเฮาต้องการเงินต้องการรายได้ตามแผนการตลาดเนาะแล้วแต่ความต้องการของคนในบางกลุ่มว่าจะได้น้อยหรือจะได้หลายแต่บริษัทเขาจ่ายเงินให้เฮาตามแผนการตลาดเท่านั้นฉะนั้นก่อนที่จ่ายเงินให้เฮาเนาะก่อนสิเกิดความร่ำรวยหรือมีรายได้เพิ่นเอาเงินจากไสมาจ่ายให้เฮาบริษัทเอาเงินมาจ่ายจากยอดขายเนาะยอดขายของที่ท่านขายแต่ยอดขายมีอยู่สองยอดขายที่ท่านต้องมีเนาะเพื่อจะรับรายได้ตามแผนการตลาดของบริษัทต้นสังกัดหนึ่งคือยอดขายของตัวท่านเองเนาะถ้าท่านมียอดขายของตัวท่านเองท่านลงยอดไปสร้างรายได้ตามแผนที่ท่านขายแต่คนเดียวนี่ท่านก็มีรายได้ตามกำลังของเจ้าของก็คือถ้ายอดขายของตัวเองก็คือเป็น active income คือเฮาทำเองจะค่อยได้อันนี้ก็คือต้องทำบ่ทำมันก็สิบ่เกิดมีรายได้เพราะเริ่มต้นบ่มีไผมาทำงานกับท่านดอกเพราะเขาจะเบิ่งความเป็นมืออาชีพของท่านก่อนว่าท่านมีมืออาชีพเป็นมืออาชีพขนาดใดท่านมีความสามารถขนาดใดสามารถช่วยเหลือทีมได้ขนาดใดถ้าเขาเข้ามาร่วมธุรกิจกับท่านนี่ท่านสามารถมีนโยบายมีวิธีทางมีวิชาการที่จะช่วยเหลือเขาได้จังใดเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาขายบ่เป็นเขาบ่มีความสามารถในการขายบ่มีความสามารถในการแนะนำนี่ตัวท่านนี่มีความสามารถในการช่วยเหลือเขาด้านวิชาการด้านความรู้เรื่องวิธีการสอนได้จังใดฉะนั้นท่านต้องเป็นก่อนถ้าท่านบ่เริ่มจากยอดขายเจ้าของเองท่านก็บ่มีโอกาสที่จะสร้างทีมได้อันนี้คือเขาต้องเข้าใจตัวนี้ฉะนั้นเฮาจะมีรายได้ต่อเมื่อว่าหนึ่งเฮาต้องมีรายได้ยอดของตัวเองก่อนสองบัดนี้รายได้มาจากยอดขายคือกันแต่เป็นยอดขายของทีมงานใต้องค์กรของเขาเองเนาะภายในองค์กรของท่านในทีมของท่านต้องมียอดขายร่วมภายในกลุ่มอันนี้คือสามารถเกิดรายได้แบบ passive income ได้จากยอดขายรวมในทีมฉะนั้นก่อนที่มียอดขายในทีมนี้ท่านก็ต้องมีทีมงานก่อนมีทีมงานมีเครือข่ายผู้บริโภคมีเครือข่ายนักขายมีเครือข่ายนักธุรกิจนักเครือข่ายแล้วก็มีเครือข่ายผู้นำธุรกิจต่างๆให้เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของท่านฉะนั้นหลายๆคนที่เขาร่วมธุรกิจเครือข่ายความหวังความต้องการความคาดหวังก็อยากสร้างเครือข่ายคนให้เติบโตและยิ่งใหญ่เนาะอยากมียอดขายจากองค์กรคนละหน่อยสองหน่อยสามหน่อยแต่มารวมกันก็สามารถสร้างได้แบบ passive income โดยที่ตัวเฮาทำงานหน่อยทุกคนทำงานหน่อยแต่ว่าหลายๆมือมารวมกันต่างคนต่างหน่อยแต่ว่าเกิดรายได้แบบบ่หยุดบ่หย่อนมีทุกวันคือคนอยากได้ตรงนี้แต่ว่าหลายคนก็ลืมไปว่าการสมัครธุรกิจเครือข่ายบ่แม่นว่าเขามาปึ๊บเจ้าสิมีทีมตามมาหลายคนนี่มีความคาดหวังเกินความสามารถของตัวเองเลยกลายเป็นความท้อเนาะเฮามีความหวังยิ่งใหญ่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากให้เป็นแบบนี้แต่ว่าความสามารถในการสร้างให้มันเป็นนั่นท่านผัดบ่มีก็เลยเฮ็ดให้ตัวเองได้ท้อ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 สุดท้ายมาก็ล้มเลิกในที่สุดเขาบอกว่าในโลกใบนี้บ่มีคนล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิกไปซะก่อนนี่แม่นความจริงเนาะดังนั้นถ้าท่านจะได้ทีมเฮ็ดจังใด ກໍຕ້ອງສ້າງຕົວເອງກ່ອນນີ້ແຫຼະ ສ້າງຕົວເອງກ່ອນ ໃຫ້ຕົວເອງເປັນທີມ ໃຫ້ຕົວເອງເປັນໂມເດວຄວາມສຳເລັດ ໃຫ້ຕົວເອງນີ້ດູດີ ໂດດເດັ່ນ ກະໂດ່ງດັງ ເອົາຄວາມສາມາດທັງໝົດນີ້ຝຶກຕົວເອງຂຶ້ນມາ ໃຫ້ມີຍອດຂາຍຂອງເອງກ່ອນ ທ່ານຕ້ອງມີຍອດຂາຍຂອງຕົວເອງກ່ອນເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນທ່ານກໍຕ້ອງຂຽນເປັນຫຼັກສູດຂອງຕົວເອງຂຶ້ນມາວ່າ ທ່ານມີຍອດຂາຍຂອງຕົວເອງທີ່ຜ່ານມານັ້ນ ທ່ານມີ ທ່ານຂາຍຈັ່ງໃດ ຫາລູກຄ້າທາງໃດເນາະ ນຳສະເໜີການຂາຍຈັ່ງໃດ ປິດການຂາຍຈັ່ງໃດ ບໍລິການລູກຄ້າຈັ່ງໃດ ຕ່າງໆປະມານນີ້ ແລະທ່ານເກັ່ງໄດ້ຈັ່ງໃດ ທ່ານຂາຍເປັນໄດ້ຈັ່ງໃດ ທ່ານມີຄວາມສາມາດດ້ານການຂາຍໄດ້ຈັ່ງໃດ ຂຽນເປັນຂັ້ນຕອນທີ່ເປັນເລື່ອງລາວຂອງປະສົບການຈິງ ມາເປັນເລື່ອງເລົ່າຊີວິດຈິງຂຶ້ນມາ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວທ່ານກໍໄປນຳສະເໜີໃຫ້ກັບບຸກຄົນທີ່ມີຄວາມຄິດຄ້າຍໆກັນເນາະ ກຸ່ມເປົ້າໝາຍທີ່ເໝືອນກັນ ແລ້ວມາລວມກັນ ທ່ານກໍຖ່າຍທອດວິຊາທີ່ທ່ານມີໃຫ້ກັບທີມງານຂອງທ່ານສອງຄົນພໍ ໃຫ້ເປັນເໝືອນກັນ ถ่ายทอดเหมือนกัน ให้เขามียอดขายตัวเขาเองเหมือนกัน ຈັ່ງຄ່ອຍສ້າງທີມຕໍ່ ສະນັ້ນຫຼັກການຕ້ອງສ້າງຕົວເອງກ່ອນ ຈັ່ງຄ່ອຍຄິດເຖິງຄົນອື່ນ ຢ່າຟ້າວຄິດເຂົ້າມາປຶບ ດຽວຈະຂັບເຄື່ອນທີມງານຢ່າງດຽວ ຂໍຕ້ອງມີທີມງານເປັນສິບເປັນຮ້ອຍ ແລ້ວທ່ານຈະຂັບເຄື່ອນເຂົາຊິ ມັນ impossible ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ສະນັ້ນຄົນເນີ້ຍເຂົາຈະເບິ່ງເຮົາໃນຮູບແບບຂອງການກະທຳ ທ່ານເປັນມີການກະທຳເປັນຕົວຢ່າງສ່ຳໃດ ຖ້າທ່ານມີການກະທຳທີ່ເປັນຕົວຢ່າງໃຫ້ເຂົາໜ້າພາກພູມໃຈທີ່ມີທ່ານເປັນຜູ້ນຳໄດ້ ທ່ານສາມາດນຳອົງກອນຈິງໆ ທ່ານສາມາດເອົາປະສົບການຈິງມາສື່ສານເຂົາ ແລະເຂົາຄິດວ່າແມ່ນຄວາມຈິງເປັນໄປໄດ້ ແລະມື້ໜຶ່ງເນາະ ເຂົາຈະເດີນຕາມທ່ານ ແລະກັອບປີ້ທ່ານ ເພາະວ່າຄຳວ່າເຄືອຂ່າຍສາຂາກໍຄື ຖ້າເປັນສາຂາຂອງທ່ານກໍຕ້ອງເປັນເໝືອນທ່ານ ເຂົາເອີ້ນວ່າສາຂາເນາະ ເໝືອນກັບເຊເວັ່ນນີ້ທຸກສາຂາກໍຕ້ອງເໝືອນກັນ ແມ່ນບໍ່ລະ ແຕກຕ່າງແຕ່ລັກສະນະຂອງຕຶກເສີຍໆ ແຕ່ວ່າການວາງສິນຄ້າສິນຄ້າລົງນີ້ກໍເໝືອນກັນ ປຕທນີ້ ປ້ຳນ້ຳມັນປຕທກໍທຸກທີ່ກໍເໝືອນກັນ ຈິຟຟີນີ້ກໍເໝືອນກັນ ໄຊຊີມີກຽວຄືກັນ ເຂົາລ້ວນແຕ່ກັອບປີ້ຈາກສຳນັກງານແລກກໍຄືຕົວຂອງເຂົາ ສະນັ້ນພວກເຮົາມາເຮັດທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍກໍເໝືອນກັນ ທ່ານຕ້ອງການສະມາຊິກ ຕ້ອງການສາຂາເນາະ ຖ້າເຂົາກັອບປີ້ບໍລິສັດຕົ້ນສັງກັດ ເຂົາເປັນສາຂາຂອງບໍລິສັດ ຕ່າງແຕ່ເປັນຕົວທ່ານເປັນຄົນເຊື່ອມເສີຍໆ ແລະມື້ໜຶ່ງຖ້າທ່ານບໍ່ມີຄ່າຫຼືຄ່ານ້ອຍລົງ ເຂົາກໍຊິຢຽບຫົວເຮົາໄປ ສຸດທ້າຍມາກໍຊ້ຳຫາຄົນໃນຄົນອື່ນ ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງສາມາດຖ່າຍທອດສາຂາຈາກສິ່ງທີ່ເປັນຕົວເຮົາໃຫ້ໄດ້ ເຂົາຕ້ອງເໝືອນເຮົາ ແຕ່ງຕົວເໝືອນເຮົາ ບຸກຄະລິກເໝືອນເຮົາ ຄວາມຮູ້ເໝືອນເຮົາ ສະນັ້ນເຮົາຊິມີລາຍໄດ້ຈາກທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍໄດ້ຕໍ່ເມື່ອວ່າມີຍอดขาย สรุปให้ฟังสั้นໆ ໜຶ່ງ ຍອດຂາຍຂອງຕົວເອງຕ້ອງມີ ສ້າງເປັນ story ເລື່ອງລາວຂຶ້ນມາເປັນບົດຮຽນ ເພື່ອຖ່າຍທອດໃຫ້ກັບຄົນອື່ນວ່າທ່ານມີຍອດຂາຍໄດ້ຈັ່ງໃດ ທຳຍอดขายໃຫ້ຕົວເອງເດັ່ນ ໃຫ້ຕົວເອງເກັ່ງ ໃຫ້ຕົວເອງມີຄວາມສາມາດ ໃຫ້ຈົນເປັນຫຼັກສູດວິຊາ ເປັນໜັງສືສັກໜຶ່ງເຫຼັ້ມ ຖ່າຍທອດໃຫ້ກັບຄົນອື່ນວ່າຂາຍໄດ້ຈັ່ງໃດ ນຳສະເໜີຈັ່ງໃດ ເປີດການຂາຍຈັ່ງໃດ ປິດການຂາຍຈັ່ງໃດ บริการทีมงานจังใด แล้วก็ท่านเก่งได้จังใดท่านเฮียนหนังสือนี่ท่านไปมีวิชาจากของประชุมจากผู้แนะนำไปเฮียนมาจากเพื่อนร่วมงานไปเฮียนมาจากหนังสืออิหยังก็ตามที่ท่านเกิดขึ้นมาเป็นทักษะเนี่ยและท่านประสบการณ์จริงนี่เจออุปสรรคเจอปัญหาเจอคนปฏิเสธเจอคนขอโต้แย้งท่านคิดจังใดจึงสามารถบรรลุตัวนั้นได้จนกลายเป็นยอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่มของตัวของท่านหลังจากนั้นท่านจึงหาทีมงานมาสองคนก่อนแล้วก็ถ่ายทอดแบบเดียวกันและให้เขามียอดขายตัวเองก่อนจึงคอยถ่ายทอดวิชาทีมวิชาก็คือจากตัวท่านบ่แม่นว่าสมัครธุรกิจขายมาแล้วมีแต่ความหวังอยากได้อยากดีอยากมีอยากให้คนเดินตามอยากให้เขาขายขายตัวเองถามยังตอบบ่ได้เออวิชาก็บ่มีขายก็บ่เป็นนำเสนอก็บ่ถือปิดขายก็บ่ได้เจอข้อโต้แย้งเป็นมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหามองอุปสรรคเป็นปัญหามองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมดแล้วก็อยากให้เกิดมาแล้วก็บ่พอใจแล้วก็ย้ายค่ายไปย้ายค่ายไปบริษัทใหม่พอย้ายค่ายไปบริษัทใหม่แล้วก็เฮ็ดวิธีเดิมก็คือเอาเงินไปลงทุนซื้อของมาตุนไว้แล้วก็ไปไล่ล่าคนที่ฮู้จักเหมือนเดิมจากบริษัทที่ผ่านมาพอเขามาหาคนสิบคนแล้วก็มานั่งเฝ้ากันนั่งเฝ้ากันแล้วก็เหมือนเดิมยอดขายตัวเองบ่มียอดขายทีมบ่มีแล้วก็ย้ายบริษัทใหม่แล้วเอาเงินไปลงทุนอีกเอาสินค้ามาตุนแล้วก็เฮ็ดวิธีเดิมสิบบริษัทร้อยบริษัทพันบริษัทท่านจะไปใช้ก็เหมือนเดิมเพราะว่าวิธีการทำงานท่านมันบ่โอเคฉะนั้นในวันนี้ผมก็ฮู้ดีว่าประสบการณ์ของข้าพเจ้ามาสิบเอ็ดปีในการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายสร้างทีมมาเป็นพันๆคนนี่ให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมาจากการเดินและก็บ่หลุดออกจากกันเฮาเฮ็ดจังใดการขับเคลื่อนจังใดฉะนั้นณมื้อนี้เฮาจึงเอาวิชาทั้งหมดที่มีนี่ถ่ายทอดลงเป็นระบบขับเคลื่อนทีมอัจฉริยะขับเคลื่อนองค์กรเนาะขับเคลื่อนทีมให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ปั้นทุกคนเป็นผู้นำและปั้นผู้นำให้เป็นผู้บริหารและรักษากันให้อยู่นี่โดยกฎของเฮาคิดจังใดเฮาคิดหนึ่งเฮาสร้าง บี พี อาเซียนเวตามานี่หนึ่งหน้าที่ของเพิ่นมีอยู่สามข้อหน้าที่ของระบบโรงเรียนมีอยู่สามข้อหนึ่งเป็นผู้สร้างก็คือสร้างตัวท่านนี่เป็นผู้นำและสร้างให้เป็นผู้บริหารให้มีรายได้จากบริษัทและให้ขึ้นตำแหน่งบริษัทถูกตำแหน่งขอได้ท่านอยู่นำกันข้อที่หนึ่งข้อที่สองเขาเป็นผู้รักษารักษาหยังรักษาตัวท่านเนาะรักษาความรู้รักษาปัญญารักษาจิตใจท่านให้อยู่นำกันโดยเขาจะมีกระบวนการโปรโมชั่นในทีมของเราได้มีการไปเที่ยวต่างประเทศฟรีต้องมีนั่นมันจะมีในกลุ่มของเราคือรักษาให้เราอยู่นำกันให้เห็นบรรยากาศให้มีความก้าวหน้าไปทุกคนต้องมีความก้าวหน้าอย่าลืมว่ากฎของคนนี่เขาจะอยู่ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาก้าวหน้าถ้ารู้สึกว่าบ่ก้าวหน้าแม้นิดนึงเขาก็จะถอยห่างออกไปถึงสิดีปานใดก็ตามถ้าเขารู้สึกว่าเขาเด่นเขาดังเขาก้าวหน้าเขาจะอยู่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาด้อยลงด้อยลงแล้วบ่มีความก้าวหน้าเขาก็จะถอยออกไปฉะนั้นระบบเขาจึงเฮ็ดเป็นข้อสองคือรักษาเขาไว้เนาะรักษาจิตรักษาใจรักษากายรักษาความคิดอยู่นำกันหน้าที่ข้อที่สามของระบบโรงเรียนก็คือทำหน้าที่ในการให้บัดนี้ ເປັນຜູ້ໃຫ້ ເປັນຜູ້ໃຫ້ເນີ້ຍຄືໃຫ້ຫຍັງແນ່ ໃຫ້ຢູ່ສີ່ຂໍ້ ໃຫ້ຕາມລຳດັບເລີຍ ລະບົບເຮົາຈະໃຫ້ຂໍ້ທີໜຶ່ງກໍຄືເຮົາຈະໃຫ້ກຳລັງກາຍກ່ອນ ແລກໆເຮົາປັ້ນຜູ້ໃດປຶບເຮົາໃຫ້ກຳລັງກາຍ ຄືລົງລົງຊ່ອຍງານພື້ນຖານ ລົງສອນງານພື້ນຖານ ລົງເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ຄືວ່າເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ເຮັດໃຫ້ເຫັນ ນັ້ນແລ້ວກໍສອນໃຫ້ເຮັດເປັນເນາະ ສະນັ້ນເຮົາຈະເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ລົງພື້ນທີ່ແຕ່ລະຄັ້ງ ເບິ່ງເບິ່ງເບິ່ງຊ່ອຍເຫຼືອຕົວນີ້ກ່ອນ ຈະເວົ້າບໍ່ເປັນ ຊ່ວງບໍ່ມີຄວາມຮູ້ໃນສະໝອງ ບໍ່ມີຂໍ້ມູນໃນສະໝອງເລື່ອງລາວຂອງທຸລະກິດຕົງນີ້ເລີຍ ທ່ານກໍພຽງແຕ່ວ່ານັດຜູ້ໂມງໄວ້ ແລະພວກເຮົາຈະນຳສະເໜີໃຫ້ເຂົາເອງ ອັນນີ້ຄືວ່າໃຫ້ກຳລັງກາຍ ຫຼືເຮັດທາງອອນລາຍກໍໄດ້ ທ່ານສົ່ງມາໄດ້ເຮົາຄຸຍໃຫ້ ເອີ້ນວ່າເຮັດທາງອ່າໃຫ້ກຳລັງກາຍ ຫຼັງຈາກໃຫ້ກຳລັງກາຍແລ້ວແລ້ວເຮົາກໍຈະຝຶກທ່ານມັນ ຝຶກທ່ານ ຝຶກທ່ານໃຫ້ທ່ານເກັ່ງເອງ ໃຫ້ທ່ານໃສ່ກຳລັງກາຍເຈົ້າຂອງເອງເປັນປະໂຫຍດ ເພື່ອທ່ານຈະໄປສອນທີມຕໍ່ ສະນັ້ນເຮົາກໍມາໃຫ້ຂໍ້ສອງຄືໃຫ້ຫຍັງ ໃຫ້ກຳລັງຄວາມຮູ້ ໃຫ້ປັນຍາເນາະ ສິ່ງໃດທີ່ເປັນອຸປະສັກບັນຫາຂໍ້ໂຕ້ແຍ້ງຈະແກ້ຈັ່ງໃດ ຂ້າມອຸປະສັກໄດ້ຈັ່ງໃດ ແກ້ບັນຫາໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍຈະສອນທ່ານໃຫ້ທ່ານເປັນໃນຕົງນີ້ ຂໍ້ທີສອງຄືໃຫ້ກຳລັງປັນຍາ ຂໍ້ທີສາມຄືໃຫ້ກຳລັງເງິນ ກຳລັງເງິນໃນທີ່ນີ້ຄືໃຫ້ກຳລັງເງິນເລື່ອງໂປຣໂມຊັນ ລະບົບເຮົາກໍຈະມີກຳລັງເງິນໂປຣໂມຊັນໃນການໃຫ້ໂປຣຂອງເຮົາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການທ່ອງທ່ຽວ ນ້ຳມັນລົດຕ່າງໆ ແລ້ວແຕ່ ຫຼືວ່າເປັນສິນຄ້າໃນການໝູນສິນຄ້າຕ່າງໆກັບທີມງານຂອງທ່ານ ເຮົາກໍມີຕົວນີ້ໃຫ້ ເອີ້ນວ່າໃຫ້ກຳລັງເງິນ ແລະຂໍ້ທີສີ່ແມ່ນເຮົາຈະໃຫ້ກຳລັງໃຈ ອະນາຄົດໄປທ່ານເຕີບໂຕຍິ່ງໃຫຍ່ ທ່ານເປັນຄະນະຜູ້ນຳ ເປັນຄະນະຜູ້ບໍລິຫານ ຊີ ອີ ໂອ ເຮົາກໍມີລະບົບໃນການເຄື່ອນຊ່ອຍເຫຼືອທ່ານ ໃຫ້ກຳລັງໃຈທີມງານຂອງທ່ານແຕ່ລະຈຸດ ແຕ່ລະຈຸດ ແຕ່ລະຈັງຫວັດ ແຕ່ລະແຂວງ ແຕ່ລະອຳເພີ ແຕ່ລະເມືອງນີ້ ທົ່ວປະເທດໃນທີມຂອງທ່ານ ສະນັ້ນສະຫຼຸບງ່າຍໆຄື ບີ ພີ ເອສ ເອ ມີໜ້າທີ່ຢູ່ສາມຂໍ້ ໜຶ່ງ ເປັນຜູ້ສ້າງ ສອງ ເປັນຜູ້ຮັກສາ ສາມ ເປັນຜູ້ໃຫ້ ສະນັ້ນທ່ານມາຢູ່ໃນທີ່ນີ້ ເຮົາຈຶ່ງມີກະບວນການສອນທັງອອຟລາຍແລະອອນລາຍ ຖ້າເຮົາຈະອອນລາຍຢ່າງດຽວ ກໍເປັນບັນຫາກັບຄົນທີ່ອາຍຸ ສີ່ສິບຫ້າ ປີຂຶ້ນໄປໃນຍຸກປັດຈຸບັນ ເພາະຍຸກເຂົາຍັງເປັນຍຸກເຊື່ອມຕໍ່ລະຫວ່າງຍຸກເກົ່າກັບຍຸກໃໝ່ເນາະ ອອນລາຍບໍ່ເຕັມທີ່ ສີ່ຈຸດສູນ ກໍບໍ່ເຕັມທີ່ ກໍອ່າອິນເຕີເນັດມີບ້າງບໍ່ມີບ້າງ ບາງຄົນມີອິນເຕີເນັດແຕ່ວ່າໃຊ້ບໍ່ເປັນຈັ່ງຊີ້ກໍເປັນບັນຫາອີກຂໍ້ໜຶ່ງ ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງມີອອຟລາຍແລະອອນລາຍເນາະ ສະນັ້ນລະບົບອອນລາຍຫຼາຍໆທີມຫຼາຍໆຄ້າຍນີ້ບັນຫາກໍຄືເປັນແຕ່ອອນລາຍໃນການໂປຣໂມດເຈົ້າຂອງຊື່ໆວ່າທຸລະກິດດີໄດ້ໂປຣໂມດບໍລິສັດລວມກັນ ຄືໃຜກັບໂປຣໂມດບໍລິສັດດຽວກັນໃຜກໍໂປຣໂມດ ສະນັ້ນຖ້າໂປຣໂມດເໝືອນກັນນີ້ເຮົາເຂົ້າໃໝ່ຫຼືວ່າທຸກທ່ານເຂົ້າໃໝ່ນີ້ກໍຊິມີບັນຫາວ່າເຂົາບໍ່ເຊື່ອຕົວຕົນຂອງທ່ານ ກໍຄືເຂົາຈະເຊື່ອບຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາກ່ອນທ່ານຫຼາຍປີ ເຂົາສຳເລັດແລ້ວເຮັດໃຫ້ທ່ານໂປຣໂມດໄປເໝືອນກັນຫາຄົນໃຫ້ຄົນອື່ນ ເພາະວ່າທາງອອນລາຍເຂົາສາມາດຫາໃນ Google ຫາໃນ YouTube ແລ້ວບໍລິສັດດຽວກັນກັບທ່ານພາຍໃນປະສົບຄວາມສຳເລັດທີ່ເໜືອກວ່າທ່ານ ເຂົາກໍໄປຫາຜູ້ໃໝ່ ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງມີກະບວນການໃນການຊ່ອຍເຫຼືອຕົວທ່ານ ເຂົ້າໃໝ່ເຮັດຈັ່ງໃດຊິປັ້ນຕົວຕົນທ່ານຂຶ້ນມາ ປັ້ນໂປຣໄຟລ໌ ແລ້ວກໍສ້າງຄອນເທັນໃຫ້ກັບຕົວທ່ານ ແລ້ວກໍປັ້ນທີມຂອງທ່ານຢູ່ໃນອົງກອນຂອງເຮົານີ້ຂັບເຄື່ອນຈັ່ງໃດ ສະນັ້ນເຮົາຈະມີລະບົບການຮຽນຮູ້ສອນໃຫ້ທ່ານທັງອອນລາຍແລະອອຟລາຍ ຂັບເຄື່ອນໃນລະບົບທີມຂອງເຮົາ ບີ ພີ อาเซียน เฟตา ສະນັ້ນຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈຮ່ວມທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ຢາກປັນ ເໝາະກັບຄົນທຸກລຸ້ນ ທຸກຍຸກ ທຸກສະໄໝ ທຸກອາຍຸໄຂ ແລະກໍສິນຄ້າຂອງເຮົາຊື້ງ່າຍຂາຍຄ່ອງ ແລະແຜນການຕະຫຼາດບໍ່ບັງຄັບ ສາມາດມີຜົນປະໂຫຍດຈາກເຄືອຂ່າຍທີມຢ່າງຈິງໆ ສະນັ້ນຖ້າເຮົາເກັ່ງໃນການສ້າງຄົນສ້າງທີມ ເຮົາຊິລ່ຳລວຍແບບ Passive Income ໄດ້ ໂดຍທີ່ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງມາກມາຍ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫຍັງມາກມາຍເນາະ ສະນັ້ນອັນນີ້ຄືຄືວ່າເຄືອຂ່າຍທີ່ຈະສົ່ງຕໍ່ໃຫ້ເຮົາເປັນ Passive Income ຢ່າງແທ້ຈິງໃນອະນາຄົດ ເລື່ອງລາວດີໆແບບນີ້ຈະເກີດຂຶ້ນ ຖ້າທ່ານໄປແຂ່ງເອົາບໍລິສັດນີ້ດີກວ່າ ບໍລິສັດນີ້ດີກວ່າ ບໍລິສັດໃດກໍຕາມເນີ່ຍ ເຂົາຍອມແຂ່ງກັນຢູ່ແລ້ວໃນພັນກວ່າບໍລິສັດຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາປະເທດລາວໃນປັດຈຸບັນນີ້ນະ ສະນັ້ນໃຜກໍວ່າດີຂອງໃຜ ແຕ່ສຳຄັນທີ່ສຸດວ່າເຮົາຊິມີວິທີໃດສ້າງທີມຂອງເຮົາ ມີວິທີໃດໃນການເຮັດເອົາເງິນຕາມແຜນຂອງບໍລິສັດນັ້ນ ມີວິທີໃດທີ່ຈະຂັບເຄື່ອນອົງກອນຂອງເຮົາກະລ່ຳລວຍຕາມແຜນຂອງບໍລິສັດຢ່າງເປັນ Passive Income ຢ່າງແທ້ຈິງ ສະນັ້ນພວກເຮົາຈຶ່ງກໍ່ຕັ້ງເນາະ ບີ ພີ Asia Vita ຂອງເຮົາຂຶ້ນມານີ້ເພື່ອຫຍັງ ເພື່ອດູແລຄົນ ສ້າງຄົນ ດູແລພວກເຮົາ ຄົນເຂົ້າມາຮູບແບບໃດກໍໄດ້ ຂໍແຕ່ຈັນສົນໃຈຢາກສຳເລັດຢ່າງຈິງໆນີ້ ຕິດຕໍ່ມາເຈີກັບຂ້າພະເຈົ້າໂດຍຕົງ ທົງໄຊ ປຣີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ສະນັ້ນໃນວັນນີ້ຖ້າວ່າຕ້ອງການຢາກສ້າງທີມປະສົບຄວາມສຳເລັດຍິ່ງໃຫຍ່ໃນທີມນີ້ ໃຫ້ໄວ້ໃຈ ບີ ພີ Asia Vita ໄດ້ເຈີກັນກັບຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປຣີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ສະບາຍດີ.